สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
Give it to me like.
เราก็จะมาสแกนหุ้นเตรียมพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับ ในการสแกนหุ้นนั้นในวันนี้ก็จะใช้ condition ดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือจะใช้ set กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ ตลาด set กับตลาด เอ็ม เอ ไอ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ สิบห้า เค หรือ หนึ่งแสน ขึ้นไปถึง หนึ่ง million นะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ตั้งแต่ สี่สิบเก้า ขึ้นไปถึง หกสิบห้า นะครับ แล้วก็มี เอ เอส เอ็ม เอ ห้า วันมากกว่า สิบสาม วัน แล้วก็ มากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ พุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ถึง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ มีราคาปิด Price Action กับ Volume นี่ก็คือ ปิดที่เหนือกว่าปิดเก่า ปิดเดิมนะครับ ก็จะได้หุ้นออกมาดังต่อไปนี้ กด Save กด Run Screen ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้หุ้นมานะครับ ถ้าเราดูฝั่งที่ เป็นราคาเยอะๆ ก็จะได้ เค ซี อี ได้ K-Link K-Linux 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 นะครับ ที โอ เอ นะครับ ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ว่าเราจะเลือกเล่นหุ้นขนาดเล็ก กดที่เทรดหนึ่งครั้ง ก็จะได้มาเป็นตัวแรกก็คือตัว KGEN นะครับ โดยก็จะเห็นว่าจังหวะยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็เลือกชาร์ตขึ้นมานะครับ ใส่ indicator ที่เราใช้ประจำนะครับ ก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับ โดยจังหวะจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ ยังคงที่จะทำกำไรต่อไป หุ้นเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะทำกำไรประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ โดยจังหวะของเขานั้นจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ใช้ sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไป volume มี volume ที่เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ โอ วี วี ก็ sideway ขึ้นไป พวกเหล่านี้คือจังหวะที่จะบอกว่าราคาหุ้นจะค่อยๆทำกำไรให้กับนักทุนนะครับ ดูที่ตัวแรกนะครับ KGEN นะครับ ก็ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าสาม นะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ก็จะค่อย sideway ขึ้นไปที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์หก นะครับ ก็ท่านลองพิจารณาดูนะครับ ก็เข้าเก็งกำไรแล้วก็ราคาก็จะ sideway ขึ้นไป แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง set จะต้องเป็นบวกด้วยนะครับ ราคาถึงจะ sideway ขึ้นไป คือในวันจันทร์เลยในวันอังคารที่จะถึงนี้นะครับ set จะต้องเป็นขาขึ้นด้วยนะครับ หุ้นเหล่านี้ถึงจะ พุ่งขึ้นตามนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ อันนี้คือ KGEN นะครับ ถัดมาโมโนนะครับ โมโนก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ คืออยู่เหนือ อยู่เหนือเส้น เส้น linear regression นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปชนเส้นสองรายวันก็คือราคาที่ หนึ่งจุ จุดหนึ่งสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาที่ ศูนย์จุดสามเก้าเก้าสาม นะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป เนื่องจากอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Oscilloscope sideway ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ราคายังกำลัง sideway ขึ้นไปทำกำไรนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป อาร์ เอส ไอ กำลัง sideway ขึ้นไปที่ หกสิบสาม มีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่ เจ็ดสิบ นะครับ volume ก็เป็น volume ขาเข้านะครับ แล้วก็ โอ บี วี sideway ขึ้นไป ถือว่า กำลังจะค่อยๆ sideway และกลับขึ้นไปที่ราคา หนึ่ง บาทสำหรับโมโนนะครับ นี่คือ โมโนครับ ก็จะทำกำไรก็อยู่ที่ท่านนักลงทุน แต่ว่าแท่งเทียนล่าสุดของเขานั้น เป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน หมายความว่าเขาจะย่อตัวลงมาได้อีกนะครับ ก็ อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสำหรับการเคลื่อนที่ของโมโนนะครับ แต่ว่า ลักษณะโดยรวมทั่วไป indicator ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามี parabolic S A R อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ยังคงจะ น่าจะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ sideway ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ ตัวโมโนนะครับ ถัดมานะครับ อี ที แอล นะครับ อี ที แอล อี ที แอล ก็ ดูเหมือนว่า sideway ขึ้นมา สี่ วัน ห้า วันนะครับ ดูเหมือนว่าราคายังคงจะต้อง sideway ต่อนะครับ เห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี sideway ขึ้นไป ราคายังคงจะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แม้ว่า อาร์ เอส ไอ นั้นพุ่งขึ้นไป sideway ไปทางด้านข้างอยู่ที่ ห้าสิบห้า มันเปิดโอกาสให้ราคา sideway ขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ราคาอยู่เหนือด้านบนสุดของกรอบ Linear Regression ก็อาจจะขึ้นไปได้อีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ volume เป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ สิบจุดสองเก้า million แต่ว่ามี โอ บี วี Sideway up ขึ้นไป ถือว่าราคามาพร้อม volume นะครับ ก็จะทำกำไรให้นักลงทุนอีกสักเล็กน้อยนะครับสำหรับตัว อี ที แอล แต่ว่าถ้าเกิดเรากล้าถือและอดทนถือต่อไป ราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปที่ จังหวะบนสุดก็คือกลับไปที่ราคาตอนที่เป็น ไอ พี โอ ครั้งแรกที่ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า บาทนะครับสำหรับ แอล ที อี นะครับ มาที่ เอ็ม พี วี นะครับ เอ็ม พี วี ก็กำลังจะตัดสินใจพุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็มี Parabolic S A R รองรับอยู่ด้านล่าง เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ขึ้นไปเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็ อาร์ เอส ไอ Sideway ขึ้นไปที่ สี่สิบเก้า ก็ตัวนี้อาจจะพุ่งขึ้นในวันในวันถัดไปนะครับ อาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปในเร็ววันนี้ เห็นได้จาก volume เป็น volume สีเขียว แล้วก็มี โอ วี Sideway ขึ้นไป ถือว่าราคาพร้อมที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ราคา หนึ่งจุดเจ็ดสอง หรือจะไปตันที่ราคา สอง บาทนะครับสำหรับตัว เอ็ม พี วี นะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ มาที่อีกตัวก็คือตัว Sino นะครับชิโนนะครับ จังหวะราคากำลัง sideway ขึ้นไป แล้วก็ parabolic parabolic S A R มาเป็นด้านฝั่งขาขึ้นอยู่ด้านล่างวันแรกนะครับ ราคายืดยาวขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ แต่ว่าในวันถัดไปก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อ ถ้าเซ็ตยังมีโอกาสบวกขึ้นไปนะครับดูจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี กับ เอ ซี ดี Oscilloscope ยังคง sideway ขึ้นไป ยืนเหนือฝั่งบวก เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงจะต้องบวกขึ้นไป ตามจังหวะการเคลื่อนที่ของ อาร์ เอส ไอ นะครับไปที่ หกสิบ แล้วก็ volume นะครับเป็นสีเขียวหนา ก็เข้าไปที่ สี่สิบเก้าจุดศูนย์เก้า million แล้วก็ โอ บี วี sideway ขึ้นไป ถ้า โอ บี ยังคง sideway ขึ้นไป ราคายังคงจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ นี่คือการเก็งกำไร ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ ห้า ตัวนะครับที่เรานำมาเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ยังมีตัวก็คือ เอส จี ซี ก็ sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีโอกาส sideway นะครับทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression หรือไปชนเส้นสองร้อยวันนะครับ นี่คือแนวโน้มของหุ้นเหล่านี้นะครับที่ท่านนักลงทุนควรจะลองวิเคราะห์แล้วก็รับทราบว่ามันกำลังเป็นขาขึ้น หรือจะค่อยๆเปลี่ยนแนวเทรนจาก sideway down ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป และทำกำไรทำกำไรทำเงินให้กับทุกคนนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นลองพิจารณาค่อยๆพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ลองยับยับดูนะครับ ก็จะได้กำไรหรือไม่ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนจะวางแผนดูนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณาสมัครสมาชิก แล้วก็โดเนทเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน แล้วมาพบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ
Give it to me like.